นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
จะได้กล่าวถึง มิตรที่คนคบ มิตรที่คนคบนั้นคือว่า ก็มีอยู่สามอย่าง หนึ่งทุต ทุตถา ทัง ทัตติ ให้ สิ่งใดให้แก่เรา สิ่งที่ให้โดยยาก ทุกกาลังขมาติ การกระทำให้เรา สิ่งที่ ทำได้โดยยาก ขมังขันติ ทุกขมังขันติ สิ่งที่อดทน นั้นสิ่งที่อดทนได้ยาก สิ่งที่ เป็นของที่ เป็น คำสอน ที่เรา จะพึง ให้เกิดขึ้นในคณะสันดานของเรา ว่ามิตรใดเนี่ย ที่เป็นมิตรของเราที่แท้จริง คือเราจะสังเกตดูว่าการให้ การให้ สิ่งใดแก่เรา สิ่งที่ให้โดยยาก เนี่ย เรานึกว่า นั้นเป็นมิตรของเรา มิตรของเราที่แท้จริง อย่าเป็นการให้โดยน้ำใจ ให้โดยวัตถุ ให้โดย สิ่งของต่างๆในโลกนี้ ถ้าเขา ผู้ใด ให้แก่เราสิ่งที่ให้โดยยาก ถือว่าเป็นมิตรของเรา อันนี้เครื่องวัดมิตร ทุกกลังขมตินะคือว่าการกระทำสิ่งใดข้อสอง สิ่งที่กระทำได้โดยยากนั้นนะ โอ้โห จะทำให้เรา ต้องผ่านอุปสรรค มานะทิฏฐิ ไม่เคารพ หมิ่น สิ่งที่ทำให้ให้เราสิ่งที่ กระทำให้เรา สิ่งที่ไม่มีใครให้ ให้โดยวาจาให้โดย น้ำใจ ให้โดยทาง วัตถุ อันนี้เราว่า สิ่งที่เขาให้โดยยาก นั้นเป็นมิตรของเรา ประทับใจ สิ่งที่อดทนได้โดยยาก สิ่งใด ทุกขมังขมขันติ สิ่งที่อดทนได้โดยยาก สิ่งใดอดทนได้โดยยาก อดทนต่อเราสิ่งที่อดทนได้โดยยาก หรืออดทนในการที่ปฏิบัติธรรม พากัน เนี่ย การทำวัดสวดมนต์การเนี่ยทำได้โดยยาก มันลุกเช้า ลุกเช้าลุกอะไรต่างๆจะได้ แล้วก็ท่านทำได้ ท่านนี่ ขอให้ถือว่ามีค่านะ ว่าถ้าสิ่งทำได้ยาก ที่จะมา เมื่อเช้าเมื่อค่ำเมื่อ เนี่ย การลุกเมื่อเช้านี่ มันจะ คนทั้งหลายในโลก อย่างชาวบ้าน ดู เขานอนอย่างสบาย จะมา ลุก ทำวัดอย่างพวกเราเนี่ย หาได้ยากไหม หาได้ง่ายไหม อันนี้เรามาพิจารณา และเรามองดูตัวเองและมองคนอื่น ว่าตัวเราเองจะเป็นที่มิตรกับเขา และเขาจะเป็นมิตรกับเรา เราเอาหลักสามอย่างนี้ มาตัดสิน โดยเฉพาะการปฏิบัติธรรม ผู้ที่ปฏิบัติธรรมสิ่งที่ คนนั้นควรบูชา การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน การปฏิบัติเนี่ย อดทนต่อ การกินการอยู่การอะไรต่างๆเนี่ยมันดูดูแล้วโอ้ เป็นคนที่น่า บูชา นี่เราจะเห็นได้โดยยากได้พบได้โดยยาก ได้ คบได้โดยยาก ถือว่าเป็นมหาเราจะหามิตรอันหนึ่งในโลกนี้ ด้วยตนเองด้วยหลักสามประการนี้ เพราะฉะนั้นก็ สิ่งที่ควรบูชา นั่นก็คือว่าพากัน ผู้ใดปฏิบัติประพฤติปฏิบัตินั้น ถือว่าเป็นมิตร อันประเสริฐของเรา ต่อไปนี้เราก็จะได้กราบสติปัฏฐานและเดินจงกรมนั่งสมาธิต่อไป